สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนเก้าปีมะโรงงูใหญ่ชนะสาเป็นเทวดาผู้ชายนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเป็นวันพุธเป็นเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์พุธนี่ต้องแยกเป็นกลางวันและกลางคืนตามศาสตร์โบราณนะครับกลางวันเนี่ยนะครับพระประจำวันเกิดคือพระปางอุ้มบาทนะครับกลางคืนเนี่ยเป็นพระปางป่าเรไรนะครับอ่าวันพุธเป็นวันที่นะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการพาณิชย์การติดต่อการเจรจาการค้าขายเพราะฉะนั้นเน้นในเรื่องของการระวังคำพูดนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่านะขอเคลียร์พลังงานนะครับผมสีที่ดึงดูดทางด้านการเงินในวันนี้จะเป็น สีฟ้าสีที่ดึงดูดความรักก็จะเป็นสีเทานะครับสีที่เสริมดวงในวันนี้เลยนะครับและดึงดูดการงานนะก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนและสีส้มสีที่ห้ามใช้ในวันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับผมเลขนำโชคได้แก่เลขสองเลขสี่เลขหกเลขห้าเลขเก้าและเลขแปดนะครับผม นะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ ออย่างละเอียดนะครับ การงานการเงินความรักเนื้อคู่นะครับผมในไลฟ์สดอาจารย์อาจจะพูดไม่ได้แต่ว่า ในการเปิดไพ่อย่างละเอียดนะพูดได้แน่นอนนะครับผม มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะใครที่อยากจะดูดวงลึกๆติดต่ออาจารย์นะครับ นะใครที่ดูทาง TikTok นะครับสนใจดูดวงกับอาจารย์นะครับ อ่าก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ากดแล้วไม่ไปนะครับหรือกดแล้วลิงก์มันค้างเนี่ยนะครับก็สามารถกดติดตามโปรไฟล์และ ส่งข้อความมาทาง inbox ของ TikTok นะครับรวมทั้งคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มก็ติดต่อทาง inbox ของอาจารย์ได้เลยนะครับผมอ่ะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรือง นะสมหวังในทุกๆประการท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ มาดูกันเลยครับว้าวได้ไพ่ เก้าดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะเป็นความเครียดนะครับนะโดยภาพรวมมักจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องเครียดต้องแบกต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องตั้งสติและวางแผนดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันยังไม่ราบรื่นนะครับเงินนั้นเข้ามาแต่คุณต้องมีการวางแผนในการใช้จ่ายเพราะไม่งั้นไม่เหลือครับนะการลงทุนห้ามเด็ดขาดวันนี้ยังลงทุนไม่ได้นะครับ สุขภาพนะครับวันนี้มักจะเกิดจากความเครียดความคิดเยอะอาการปวดหัวไมเกรนความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณมักจะไม่ค่อยอยากมีความรักสักเท่าไหร่ต้องค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะยังไม่ต้องมีใครคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคุณแบกในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นครอบครัวงานเงินนะฮะก็เลยทำให้คนนั้นเครียดต้องใจเย็นๆพูดคุยกันดีๆนะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ใส่บาตรด้วยนะครับซุปไก่หรือรังนกหรือเป็นพวกยาก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ ไหว้พระนะครับนะเสริมดวงก็คือนะฮะอย่าลืมไหว้พวกพระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคด้วยนะครับก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเคลียร์พลังงานนะครับ อ่ามาแล้วครับ ได้ไพ่หกเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณเริ่มดีขึ้นนะครับ นะอาจจะต้องมีการ ดูในเรื่องของการวางแผนการทำงานให้ดีๆนะครับผมคนที่ตกงานก็กำลังจะได้งานนะครับ การเงินนะครับวันนี้นะได้มานะครับก็ต้องจ่ายไปนะครับนะเงินมันยังไม่สมดุลสักเท่าไหร่ต้องวางแผนก่อนนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะมักจะมีเรื่องเครียดๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้ ความรักมักจะมีคนเข้ามาง้อขอความรักคนเก่าๆจะกลับมา คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากความคิดความเครียดนะครับต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ใส่บาตรด้วยพวกแกงจืดเต้าหู้ไข่ตุ๋นไข่เจียวนะครับก็จะดีนะครับอ่าและอ่าไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นการขอพรนะครับจะดีมากๆท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่นะครับเด็กถือดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นมักจะมีเรื่องจุกจุกจิกจิกเข้ามากวนใจนะครับต้องใจเย็นๆนะค่อยๆวางแผนนะก็จะดีมากนะครับให้ระวังจะมีปัญหากับลูกน้องหรือคนที่อายุอ่อนกว่าการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ให้ใครหยิบยืมเงินไปก็จะไม่ได้คืน สุขภาพระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะความรักคนโสดนะครับวันนี้ก็มักจะมีคนที่มาล้อเล่นกับความรู้สึกคุณสักเท่าไหร่ยังไม่จริงจังนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากความ งองแงงของตัวคุณเองต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ใส่บาตรด้วยขนมนมเนยหรือว่าไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็จะเสริมดวงเสริมชะตาในเรื่องอที่ดีขึ้นมานะครับผมท่านที่เกิดในวัน พุธ กลางวันและกลางคืนได้ไพ่ The Justice นะวันนี้กิจการงานของคุณนะครับ ให้ระวังในเรื่องของต้องไปเซ็นเอกสารหลักฐานต่างๆอาจจะมีปัญหาในภายหลังถ้าคุณไม่ตรวจสอบดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะไปเป็น พวกอะไรนะ นายค้ำประกันใครก็อย่าพึ่งกันแล้วกันนะครับใจเย็นๆนะนะเพราะว่าถ้าค้ำประกันไปก็อาจจะมีคดีหรือมีปัญหาได้อย่าเพิ่งลงทุนนะครับสุขภาพครับให้ระวังในเรื่องของน้ำเหลืองเสียหรือว่าอาการภูมิแพ้ครับความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับกับปัญหาความขัดแย้งหรือการมีเรื่องมีราวกันคนที่มีคู่ครับนะช่วงนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับแฟนหรือคนรักของคุณครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันและพุธกลางคืนให้ใส่พวกต้มจืดแกงจืดมะละนะครับอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ ไหว้พระประจำวันเกิดกันด้วยนะครับจะได้ ปรับดวงชะตาได้ทั้งพุธกลางวันและกลางคืนเลยนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี อืมได้ไพ่สิบดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะไรที่เป็นหุ้นส่วนอาจจะมีปัญหาขัดแย้งได้นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดความคิดเยอะนะครับผม อ่าเพราะว่าวันนี้ลงทุนไปก็จะไม่ได้คืนต้องวางแผนดีๆนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดหลังนะฮะกระดูกสันหลังไม่ค่อยดีความรักคนโสดนะครับวันนี้ดูค่อนข้างจะเครียดนะครับนะ ให้ระวังคนมีเจ้าของจะเข้ามาคนที่มีคู่นะครับนะให้ระวังคำพูดหรือว่าความขัดแย้งซึ่งกันและกันวันนี้ต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับจะได้เสริมดวงเสริมชะตาได้ใส่บาตรด้วยสังฆทานยานะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับ ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่ The Hermit นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะพ่อปู่ฤาษีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใหญ่คอยคุ้มครองดวงชะตาการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะได้รับเงินแบบฟลุกๆนะครับได้อะไรดีๆเข้ามาสุขภาพนะให้ระวังในเรื่องของการ เจ็บขาเจ็บเข่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ความรักคนโสดยังชอบสันโดษยังชอบเงียบๆอยู่นะครับผมคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาทุกอย่างนะครับถ้าคุณ เข้าใจกันก็จะดีขึ้นเลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ใส่บาตรพวกแกงเผ็ดนะครับแกงกะทิเนาะที่สำคัญนะฮะไหว้พ่อปู่ฤาษีหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือได้เลยนะครับผมจะได้ช่วยเสริมดวงเสริมชะตามีโชคลาภครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ The Sun นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้อะไรมาก็จะได้รับสิ่งที่ดีมี ดวงในการ เริ่มต้นงานใหม่ๆนะครับผมการเงินนะครับมักจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามานะครับ หรือว่าการค้าการขายก็จะดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการทานน้ำน้อยอาการร้อนในครับความรักคนโสดคุณยังไม่ค่อยอยากมีใครเข้ามานะครับยังนิ่งๆยังมีความสุขอยู่กับชีวิตโสดคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังคำพูดนะครับนะอ่าแล้วก็ต้องใจเย็นๆครับความรักถึงจะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคแล้วก็ ทำความสะอาดหิ้งพระนะครับไป ถวายพวกน้ำมันตะเกียงนะครับก็จะดีมากนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับผมสวัสดีนะครับ